เป็นข่าวด่วนค่ะพี่น้อง เกิดอุบัติเหตุกับรถทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง และก็ทุกๆท่านที่ได้ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะพี่น้อง เมื่อประมาณบ่ถึง1ชั่วโมงนี่เองค่ะพี่น้องป๋าอำนาจนามวงศาค่ะ ซึ่งเป็นผู้บริหารผู้หนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้มาโพสต์ในเพจส่วนตัวของเพิ่นค่ะพี่น้อง เป็นรถขนของของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง ประสบอุบัติเหตุค่ะ ระหว่างเดินทางจากสุพรรณบุรีมา เพื่อที่จะมาทำการแสดงอยู่จังหวัดอุดรมื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เป็นวันเดินทางค่ะ ทีมงานก็ทยอยเดินทางมาเนาะค่ะพี่น้อง ระหว่างทางรถขนของค่ะพี่น้อง รถขนของในทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้เกิดอุบัติเหตุค่ะพี่น้องเฉี่ยวชนกันกับรถปิกอัพค่ะพี่น้องแล้วก็จะมีรถเก๋งอีกคันหนึ่งเนาะค่ะก็บ่แน่ใจว่ามาชนกันแบบโดมิโนบ่เนาะค่ะหรือเบรกบ่ทันหรือจั่งใดก็ยังบ่รู้เนาะค่ะ ค่ะก็ดีที่ว่าเป็นข่าวดีอย่างหนึ่งก็คือทุกคนปลอดภัยค่ะพี่น้อง อุบัติเหตุเที่ยวนี้ทุกคนปลอดภัยเนาะค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในส่วนหนึ่งจากเหตุการณ์เทื่อนี้ค่ะ แล้วก็แฟนคลับนะคะพี่น้องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้เข้าไปคอมเมนต์รัวๆเลยค่ะว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะค่ะ อุบัติเหตุมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ ทุกคนปลอดภัยทุกคนบ่เป็นหยังก็ดีแล้วเนาะค่ะพี่น้องผู้บริหารอีกผู้หนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะก็คือบอสโจค่ะบอสโจยมนินทร์เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้เข้าไปคอมเมนต์คือกันค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองค่ะพี่น้อง ค่ะหลายๆคนก็ได้ไปให้กำลังใจเนาะค่ะ ซึ่งรถคันนี้น่าจะเป็นรถของป๋าอำนาจนะคะพี่น้อง เพราะว่าป๋าอำนาจเพิ่นก็ได้มาโพสต์ในเพจของเพิ่นเองเลยเนาะค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็ได้ตั้งแต่ส่งกำลังใจให้เนาะค่ะสำหรับผู้ที่เดินทางกลางคืนนะคะพี่น้องแล้วก็ทำงานตลอดเวลาเนาะค่ะ คือจั่งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็หลายๆวงเนาะค่ะที่ได้เดินทำงานตอนกลางคืนแล้วก็เดินทางตอนกลางวันค่ะพี่น้องก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆคนเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุสำหรับวงหมอลำเนาะค่ะหลายๆวง ทั้งที่ได้รับความเสียหายมากมายแล้วก็ถึงแก่ชีวิตก็มีเนาะค่ะ แล้วก็บ่ถึงแก่ชีวิตก็มีหลายเหตุการณ์ค่ะพี่น้อง รวมทั้งเหตุการณ์เที่ยวนี้เนาะค่ะพี่น้อง เหตุการณ์เที่ยวนี้ก็ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่บ่มีผู้เสียชีวิตนะคะพี่น้องค่ะ แต่จั่งใดก็ส่งความห่วงใยเนาะค่ะ ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะพี่น้องบ่ว่าเดินทางไปไสมาไสก็ตามเนาะค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัย ทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ของทุกๆวงเนาะค่ะ ที่ได้ทำงานกลางคืนแล้วก็เดินทางยามกลางวันนี่ค่ะ โดยเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงคิวงานเพิ่นก็เลยไปไกลจนถึงปี 70 แล้วค่ะ ก็คือเพิ่นจะต้องเดินทางทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้อง เดินทางบางเทื่อก็หลายร้อยกิโลค่ะพี่น้องค่ะ เที่ยวนี้ก็ถือว่าหลายร้อยกิโลคือกันเนาะค่ะ จากสุพรรณบุรีค่ะพี่น้องมาอุดรเนาะค่ะ เพื่อที่จะทำการแสดงมื้ออื่นค่ะพี่น้องค่ะ ระยะทางก็ไกลพอสมควรค่ะ การเดินทางที่เดินทางทุกมื้อนี่เนาะค่ะ เดินทางอยู่ทุกมื้อค่ะก็ความเมื่อยล้ามันก็มีเนาะค่ะ แต่ว่าก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังเนาะค่ะ ยิ่งช่วงนี้จะเข้าช่วงสงกรานต์อีกเนาะค่ะพี่น้อง พ่อๆแม่ๆ FC ก็จะเดินทางกันหลายนะคะพี่น้อง เดินทางกลับมาบ้านเนาะค่ะ กลับมาหาครอบครัว กลับมาหาพี่หาน้องค่ะ ช่วงเทศกาลหยุดยาวเนาะค่ะ ช่วงสงกรานต์ค่ะ ยิ่งช่วงนี้ก็จะรถอยู่บนท้องถนนหลายค่ะพี่น้อง อุบัติเหตุก็สิสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายๆเนาะค่ะ ก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวัง นอกจากนั้นก็ยังมีพายุอีกเนาะค่ะพี่น้อง พายุฤดูร้อนมาค่ะ เมื่อกี้นี่ป้าแขกก็เพิ่งเบิ่งข่าวมาเนาะค่ะว่าขับรถไปดีๆเนี่ยล่ะค่ะ แล้วก็กิ่งยางใหญ่ค่ะพี่น้องหักลงมาค่ะ เกือบถูกรถค่ะ รถก็ยังบ่สามารถเบรกได้ก็ได้เหยียบง่าของต้นยางไปเลยนะคะพี่น้องดีว่าบ่ได้รับความเสียหายมากมายเนาะค่ะ ค่ะอุบัติเหตุเที่ยวนี้ทุกคนปลอดภัยก็ถือว่าคุณพระคุ้มครองล่ะเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายไปกว่านี้เนาะค่ะก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้ามาคุยกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ